นี่เป็นงานศิลปะ ศิลปะ
เอาเอาเอา
นี่เป็นศิลปะศาสตร์ขั้นสูง อ่า เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า การทุ่มเท ปีนขึ้นมาบนเขาที่สูงชันขนาดนี้ ถ้าคุณไม่เจ๋งจริงเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะขึ้นมาเหยียบบนนี้ได้เลยแต่หล่อนสามารถขึ้นมาได้ เหมือนกับชายอกสามศอกทุกอย่าง ดูนั่นไหม มีม้วนทิชชู่ด้วย แค่ทิชชู่ห่อเดียวก็สามารถ พาหล่อนขึ้นมาบนนี้ได้แล้วก็ร่มไทยพาณิชย์นั่นก็ช่วยกันฝนได้นิดหน่อยจะเรียกว่ากันเลย เรียกว่าเป็นถือเพื่อ หวังจุดประสงค์อะไรบางอย่างมากกว่า อาจจะ ไม่ใช่แค่กันฝนนะผมว่ามันจะทำให้แสงหดหาย ก็คงไม่อยากจะถือ เอาละ ผมจะขอเข้าไปวิจารณ์ให้ได้ใกล้ชิดกว่านี้ ข้างหลังเนี่ยพวก ทำโรงโม่ปูนโม่หินก็ทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย วันอาทิตย์มันยังไม่ยอมหยุดงานเลยนี่สงสัยหกโมงเย็นจะมีการระเบิดหิน ซึ่ง ต้องระวัง กระบะพันแกร่งทั้งหลายก็จะมาถ่ายทำที่นี่ข้างหน้านั่นเหมืองหิน คุมกับเขาหาว่าผมบ่นเอาละ ความสูงชันโอ้ หินพวกนี้เนี่ยไม่ได้ ผุกร่อนลงมาเองแต่เกิดจากการ ไม่ใช่จอบแน่นอนมันเป็นการใช้ระเบิดไดนาไมต์จำนวน หลายพันตันที่จะระเบิด ระเบิดพวกนี้สามารถ ฆ่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนเขาลูกนี้ได้เลยทีเดียว น่าหวาดเสียวหวาดเสียวมาก ดูความเป็น professional นาทีชีวิตไม่อยากให้คุณพลาด นี่คือภาพนาทีชีวิต นายต้องทิ้งตัวมาฝั่งนี้เลย การที่คุณจะได้ใครมาครอบครองสักคนเนี่ยคุณจะต้องปีนภูเขาหินที่อาจจะทิ่มตำลงไปในกางเกงหรือไข่ของคุณทุกส่วนบนร่างกาย มันพร้อมที่จะ ฉีกหำของคุณ ดูเขาเอาละ ด้วยความยากลำบาก ตกลงไปก็เรียบร้อย แต่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเขาเขาลืมดอกกุหลาบ
เออ
เอาเอากุหลาบให้เขาคาบ ทำงานแทบตายมาตกม้าตายแค่ตอนนี้นี่ผมว่าไม่เป็นไม่เป็นมืออาชีพนะ ถึงผมจะยืนถึงผมจะยืนบนอยู่ตรงนี้แต่ทุกอย่างจะพลาดไปไม่ได้เด็ดขาด
ดอกเดียวดอกเดียว
แค่ดอกเดียวก็เพียงพอเพราะว่าเขาปีนมาตั้งแต่ต้นเขาคาบมาดอกเดียวถ้าขึ้นมาข้างบนเป็นสองดอกนี่ก็ชิบหายอีกเหมือนกันนะนะ เอาละ
พร้อม
ก่อนที่จะขำกันมากกว่านี้ <coughs> โอเค
มองยังไงมองกล้องเปล่า มองมาที่หน้านางเอกหนึ่งสองสาม
ผู้กำกับบอกว่า ต้องมองที่หน้านางเอกซึ่งหมายถึงว่ามือมันไม่ต้องมองหินถ้ามันจับผิดมันก็ล่วงเลยนะ
เดี๋ยวนางเอก จะไม่ได้เพราะไอ้คนเหี้ย
เอาละผมต้องอยู่ไกลๆหน่อยเพราะว่า มันจะมี fucking noise คือเสียงของผม ไม่ว่าจะอยู่บนโขดหินหรือว่าอะไรก็ตามหน้าเธอต้องเด้งตลอดเวลา เพราะเธอมาที่นี่เพื่อการนี้ นี่คือพัชราภา เอาละ หน้าตาเขาดูไม่ได้เลยนะพระเอก
อ่ามองพระเอกมองแบบ
ต้องอ่อยอะนะต้องทำหน้าอ่อย
อ่า
ใช่ เหมือนกับเห็นเหยื่อเฮ้ยรองเท้าโผล่
พระเอก อ้าว หนึ่งสอง ช้าๆนะปีนช้าๆนะ
ลมนิ่งมากเพราะว่าผมไม่มีการสะบัดลมเลย อ่ากุหลาบช่อโต ไม่เป็น ทุกคนในวงโหวตกันว่านางเอกเพลงนี้จะต้องเป็นอ้ำพัชราภาเท่านั้นซึ่งเราก็ จัดให้ตามนั้น ดูเธอจะไม่มีความเรื่องมากเลยเธอง่ายดาย เหยียบย่ำไปได้ทุกภูมิภาค ด้วยชุดเดรสสีแดงของเธอ ส่วนพระเอกก็ตามมีตามเกิด <coughs> มันขำหรือไง
อามี อ้าว หนึ่ง สอง
ข้อมือเขามี Long Live the King ด้วย ปีนขึ้นไปตูดเปื้อนก็ไม่เป็นไร
ค้างไว้อย่ายิ้มอย่ายิ้มอ้าวเก็บอารมณ์เก็บอารมณ์นะเอาเท้าให้หินหินหล่นลงมาหน่อย
บอกให้เก็บอารมณ์ ผู้กำกับก็จะเน้นหินหล่นอย่างเดียวเลยผมพูดดังไม่ได้เพราะว่า เขาจะเก๊กแตกเลยทีเดียว นั่นเห็นไหม มองตากันแล้ว ผมไม่อยากจะเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะ ต้องพอเดากันเอาเองว่าถ้าคุณเป็นพระเอกที่ซื่อบื้อแล้วก็ คุณจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่กับไอ้หมอนี่นี่มันโคตรซื่อบื้อ มันคงจะทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ เราจะพูดถึงภูมิประเทศแถวนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นป่าดงดิบที่รก และครึ้ม มีฝนตกชุกตลอดปี เต็มไปด้วยสัตว์ป่าอันตรายนานาชนิดไม่ว่าวัวกระทิงหรือว่า หมีควาย ซึ่ง มันอาจจะฆ่าคุณได้ อาจจะช้ากว่าลูกปืนอาจจะช้ากว่าลูกปืนแต่นั่นเป็นสิ่งที่ลูกเสือชาวบ้านอย่างพวกเราจะต้องระวัง ฉันไม่สนว่าพวกนายจะเป็นใครและนายจะเคยทำอะไรมาก่อน ต่อให้นายเคยทำงานที่อบต.นั่นไม่ใช่สิ่งที่นายจะเอามาใช้ได้กับป่าแห่งนี้ เอาละ เขาจะไม่พูดอะไรกันเลยสักคำ พูดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าพูดเมื่อไหร่ กุหลาบจะหล่นจากปากทันทีเลย อยากจะพูดอะไรนั่นมันคนหรือหมากันแน่นะใช้ปากคาบ
ยิ้มยังไงอะ
แล้วก็ เอาลิ้นออกมาเลียกินใบไม้เข้าไป
อืม ดูสิ่งที่เธอจินตนาการมันช่าง โหดร้ายเพราะว่าใบนั่นมันมีแต่หนาม